เมื่อเราสร้างหน้าแรกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สร้างล็อกอินเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใส่โค้ดกัน โค้ดเข้าสู่โปรแกรมนะครับ อันนี้เป็น form first ใช่ไหมครับ ชื่อว่า form first อันนี้คือ form first นะครับ เราต้องเข้าไปสู่หน้าล็อกอินใช่ไหมครับ เพราะนั้นตรงนี้เราต้องเขียนโค้ดทางนี้ครับ คือพอเราทำการกดปุ่ม cmd entry ปุ่มนี้เขาตั้งชื่อว่า cmd entry นะครับ เมื่อคลิกปุ๊บ ให้ฟอร์มล็อกอิน dot show ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ปิดตัวเอง unload me ส่วนถ้าเกิดว่าไม่กดเราไปกดออกจากโปรแกรมนะครับ เราก็จะมี message box ออกมาว่า คุณต้องการออกจากโปรแกรม student ใช่หรือไม่ vb yes บวก vb question นะครับ แล้วก็ยืนยัน เท่ากับ vb yes then unload me นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรก็ให้ปิดตัวเองนะครับ แล้วก็ end if อันนี้โค้ดนี้ก็ใช้หากินได้ตลอดเลยนะครับ เมื่อเราใส่นะครับโค้ดให้เข้าสู่หน้าล็อกอินแล้วนะเราก็ปิดครับ ปิดอันนี้ไป แล้วก็ไปดูหน้าล็อกอินทีนี้หน้าล็อกอินนะครับ เราจะใส่นะครับเป็น text นะครับนี่ตรงนี้ใส่ text box เข้าไปนะครับ text box อันนี้เราตั้งชื่อว่า text username นะครับนี่ text box อันต่อไปเราตั้งชื่อว่า text password แล้วเราก็ใส่สีใส่อะไรเพื่อเป็นการให้รู้ว่าตรงนี้คือ username อันนี้คือ password แล้วปุ่มตกลง และนี่เป็นวันที่ครับนะเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราใส่ให้เห็นสักหน่อยว่าเป็น username นี่เราใส่ label เข้าไปที่ label นี้เราก็ให้มันจางครับ transparent แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ว่า username username นี่ ต่อไปอีกอันนึงคือ password แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น transparent แล้วพิมพ์ว่า password p a s s w แล้วก็จัดให้เห็นตรงๆ นี่ครับ แล้วกดเซฟไปก่อน ทีนี้ล็อกอินเนี่ย เราต้องให้ตั้งค่าใส่ค่า username และค่า password ไปหรือตรวจตกลง เมื่อตกลงแล้วจะไปเปิดที่ฟอร์ม student นะครับ และส่วนตรงนี้จะเป็นวันที่ทำอย่างไรนะครับ นี่เรามาดูโค้ดข้างในก่อน นี่ครับ เราต้องมีการประกาศตัวแปรนะครับว่า sql as string z as string นี้ประกาศเผื่อไว้ก่อน นี่ทีนี้ ตรงปุ่ม cancel นะครับ ถ้ากดปุ่ม cancel เมื่อไหร่ เราจะปิดตัวเองเลย me dot hide และถ้าเกิดกดปุ่มโอเคนะครับ นี่จะมีประกาศตัวแปร z เท่ากับ z บวก1คือกด 1 ครั้งให้นับ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็บอกว่าถ้า text username น่ะใส่คำว่า admin แล้ว text password ใส่คำว่า 1 2 4 ให้ form standard ไอ้ form std โชว์ขึ้นมาแล้วก็ปิดตัวเอง ถ้าไม่มีถ้าเกิดใส่ผิดนะครับ ก็จะทำการตรวจสอบว่ามีข้อผิดพลาด นี่ครับข้อผิดพลาด แล้วก็เมื่อมีข้อผิดพลาดเสร็จปุ๊บ text username ก็จะเป็นค่าว่าง text password ก็เป็นค่าว่าง แล้วจะมา set focus ที่ text username แล้วก็ end if นะครับ ทีนี้เห็นว่าจะมีคำว่า test นะครับ test นี่เป็น procedure นี่ทีนี้ form load นะครับ form load คือเปิด 1 ครั้งนะ ตัวค่า z นี้เท่ากับ 1 ทุกครั้ง แล้วที่ text 3นะครับ เราจะสร้างใส่วันที่ format date ลักษณะนี้เพื่อมีวันที่เข้ามาครับ แล้วทีนี้มี procedure test test คือให้ตรวจสอบว่าถ้าเกินนะครับ 3 ครั้งจะเราใส่ 5 โปรแกรมจะทำการล็อกคือทำให้ปุ่มโอเคนะครับ false คือจางเลยทำอย่างไรนะครับ test ก็คือถ้า z นับแล้วเท่ากับ 5 ครั้ง ให้มีไอ้ message box ว่าใส่เกิน 3 ครั้งแล้วนะครับ แล้ว text username password ก็จะจางนะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่เป็นการตรวจสอบระบบการรักษาความปลอดภัยในการเข้าล็อกอิน ทีนี้เราลองมาดูครับ เมื่อเราเปิด เดี๋ยวเราต้องเซตตรงนี้ก่อนครับ Project Property แล้วเลือก Form First ให้เปิดหน้าแรกทุกครั้งแล้วลองดูครับ นี่ครับหน้าแรกก็เข้ามาแล้ว ถ้าเราออกมันก็บอกว่าคุณต้องการออกจากโปรแกรม Student ใช่ไหม ถ้าใช่ก็นี่ครับ ทีนี้เราไม่ออกเราเข้าสู่โปรแกรม พอเรากดเข้าสู่โปรแกรม ฟอร์มล็อกอินก็แสดงขึ้นมา แล้วหน้านี้ก็จะหายไป นี่ครับ แล้วก็พิมพ์เลยว่า admin แล้ว password ก็ 1234 แล้วกดตกลงนะครับ ทีนี้ตรงนี้เห็นไหมครับ ที่ว่า format date นะครับ เห็นไหมจะเป็นวันที่ปัจจุบันจะขึ้นตรงนี้พอเรากดตกลง ฟอร์ม STD ก็จะขึ้นมา แล้วหน้านี้เข้าไป นี่ครับ ก็เป็นการรักษาความปลอดภัย แต่ทีนี้ตรงหน้าฟอร์ม STD เนี่ย เดี๋ยวเราต้องใส่ปุ่มออกจากโปรแกรมเพื่อไปหน้าแรกนะครับ แล้วก็ไป Detail แล้วก็ทำการนี่ครับ Copy ปุ่มมาเลย แล้วไปที่ Form STD แล้วก็คลิกขวาเพจนะครับ นี่ ทีนี้ปุ่มนี้เราชื่อ cd exit นะครับ เมื่อกดแล้วให้ทำไม เมื่อกดปุ๊บ เราจะให้ไปที่ form first ครับ frm first dot sh แล้วกด space bar ครับ show แล้วก็ unload me นี่ครับ เรียบร้อยก็คือ พอกดออกปุ๊บให้ form first หน้าแรกโชว์ แล้วก็ปิดตัวเอง นี่นะครับ แล้วทีนี้ตรงรายละเอียดเนี่ย tab index เท่าไหร่ 23 นี้ต้องเป็น 24 tab index 24 นี่ครับ เราต้องเช็คให้ดูแน่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิด เซฟ แล้วลองกดทดสอบดูครับ เข้าสู่โปรแกรม admin 1 2 3 4 ตกลง เห็นไหมครับ รายละเอียด ค้นหา รายงานพิมพ์ กดปุ่มพิมพ์เรียบร้อยแล้วปิด นะครับ แล้วแสดงข้อมูล ออก นะครับ ออกอีก นี่ก็มาหน้าแรกแล้วครับ นี้จะออกปิดโปรแกรมแล้วก็ ออกจากโปรแกรมแล้วก็ yes ก็เป็นการปิดโปรแกรม นี่ครับ ก็ เสร็จสิ้นนะครับ การทำระบบโปรแกรมฐานข้อมูล นะครับ VB 6.0 เชื่อมต่อกับฐานข้อมูล Access 97 นะครับ เริ่มแต่นะครับ ออกแบบฐานข้อมูลจนมาเขียนโปรแกรม แล้วทำหน้าแรก หน้าล็อกอิน หน้ารายงานเรียบร้อยครับ